สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายชนินทร์รุ่งแสงรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์และอดีตสสกรุงเทพมหานครระบุกรณีสภามีมติรับหลักการร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ที่รัฐบาลพยายามให้เหตุผลว่าการจัดสรรงบประมาณบางส่วนที่ไม่เหมาะสมเป็นผลมาจากรัฐบาลชุดที่ผ่านมานั้นการชี้แจงของรัฐบาลลักษณะนี้ไม่ใช่การให้เหตุผลแต่เป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นและถือว่าการจัดสรรงบประมาณได้ผ่านตารัฐบาลชุดนี้มาแล้วดังนั้นข้ออ้างดังกล่าวจึงไม่เป็นความจริงโดยสิ้นเชิง และในการอภิปรายวาระแรกสสของพรรคกล่าวถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกที่กำลังต้องโทษแต่ขณะนี้ดูเหมือนติดคุกทิพย์ขอทำความเข้าใจว่าที่เราพูดไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรือความแค้นส่วนบุคคลแต่เป็นบรรทัดฐานของกระบวนการยุติธรรมไทยที่จะต้องทำให้เกิดความกระจ่างและขอฝากถึงนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะได้รับหน้าที่ให้กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมต้องทำเรื่องที่สังคมเคลือบแคลงให้ชัดเจนนายพีรพันธ์เคยพูดว่าไม่เคยเกรงใจใครตนจึงเรียกร้องให้ดำเนินการเรื่องนี้เพื่อพิสูจน์คำพูดตัวเองและขอความกรุณาให้ร่วมมือกับกลไกการตรวจสอบของพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะกับการทำงานของคณะกรรมาธิการการตำรวจที่จะเข้าไปดูแลเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความกระจ่างในสังคมว่านักโทษทุกคนได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมไม่สองมาตรฐาน นอกจากนี้นายชนินยังบอกอีกว่าในฐานะที่ตนเคยเป็นสสกรุงเทพมหานครอยากให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นพี่ใหญ่อย่าทอดทิ้งน้องเล็กนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้ต้องทำงานแก้ไขปัญหากรุงเทพมหานครอย่างโดดเดี่ยวเพราะมีแต่เรื่องสำคัญทั้งด้านสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจการจราจรน้ำท่วมที่ยังต้องการให้รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณช่วยเหลือเอาใจใส่อย่างเต็มที่ ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์แม้รอบนี้พรรคจะไม่มีสสกรุงเทพมหานครแต่พรรคจะดูแลคนกรุงเทพมหานครและไม่ทอดทิ้งโดยได้มอบหมายให้นายวุฒิพงษ์นามบุตรแม้เป็นสสอีสานจังหวัดอุบลราชธานีแต่ได้นำความเดือดร้อนของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครอภิปรายในสภาสะท้อนไปยังรัฐบาลให้เร่งดำเนินการแก้ไขต่อไปด้วย
ประเด็นเรื่องของที่ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกหรือ รัฐบาลรัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆมักจะอ้างว่า งบประมาณที่ไม่เหมาะสมนั้นเป็นงบประมาณที่มาจากรัฐบาลชุดที่แล้วเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงโดยสิ้นเชิง อีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องให้ความกระจ่างของสังคมโดยเฉพาะยิ่งเรื่องนี้พรรคประชาธิปัตย์ชัดเจนเราติดตามมาตลอดเรื่องประเด็นการติดคุกทิพย์ เรื่องนี้ต้องย้ำว่าเราพรรคประชาธิปัตย์ติดตามไม่ใช่ในฐานะเรื่องของตัวบุคคลหรือส่วนบุคคลเป็นความแค้นส่วนบุคคลแต่เป็นเรื่องของบรรทัดฐานของสังคมบรรทัดฐานของกระบวนการยุติธรรมไทยต้องให้เกิดความกระจ่าง โดยเฉพาะยิ่งอยากจะติดตาม ท่านรองนายกที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ในการกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมซึ่งท่านก็มีประสบการณ์ในการกำกับดูแลกระทรวงนี้ อยากจะฝากท่านให้ทำเรื่องนี้ให้กระจ่างเพราะว่าสังคมเคลือบแคลงสงสัย อยากจะให้ท่านพิสูจน์ด้วยว่าที่ท่านบอกว่าไม่เกรงใจใครนั้นน่ะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรก็เรื่องนี้ต้องรอพิสูจน์ กรุณาให้ความร่วมมือกับกลไกการตรวจสอบของพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะยิ่งกรรมาธิการตำรวจที่จะเข้าไปดูแลเรื่องนี้ให้สังคมเกิดความชัดเจน